มหานรกอเวจี ภพภูมิแห่งการลงทัณฑ์ผู้ทำกรรมหนัก โลกนรก หรือนิรยภูมิ ประกอบด้วยพื้นที่อันกว้างใหญ่ไพศาล มีนรกหลายขุมซ้อนทับกันหลายชั้น แต่ละชั้นก็มีนรกบริวารรวมนับร้อยขุม นิรยภูมิจะแบ่งออกเป็นมหานรกที่มีด้วยกัน 8 ขุมใหญ่ที่ตั้งซ้อนทับกันเป็นชั้นๆ และแยกกันอย่างชัดเจน อยู่ลึกลงไปใต้โลกมนุษย์ของเรา มนุษย์ที่ทำกรรมชั่วเมื่อเสียชีวิตจะลงไปเกิดเป็นสัตว์นรกในชั้นเหล่านี้เพื่อชดใช้กรรม เรียงจากชั้นบนสุดลงไปยังชั้นล่างสุดได้ดังนี้ 1. สันชีวนรก หรือนรกไม่มีวันแตกดับ เป็นนรกสำหรับผู้ที่เบียดเบียนผู้อื่น สัตว์นรกจะถูกทรมานจากนิรยาบาล ซึ่งก็คือผู้คุมนรกด้วยสารพัดวิธีจากคมอาวุธจนตาย จากนั้นก็จะมีลมกรรมพัดผ่านให้ฟื้นคืนชีพมารับโทษทัณฑ์เรื่อยๆ เป็นภาวะเกิดตายวนเวียนอยู่เช่นนั้น 2. กาลสุตตะนรก หรือนรกเส้นด้ายดำ เป็นนรกสำหรับผู้ที่ทำร้ายผู้มีพระคุณ หรือทำลายชีวิตสัตว์โลก หลังถูกตีด้วยด้ายดำจนเกิดเส้นตามร่างกาย สัตว์นรกจะถูกเฉือนด้วยคมอาวุธตามรอยเหล่านั้น 3. สังฆาตนรก หรือนรกบดขยี้ เป็นนรกสำหรับผู้ไร้ความเมตตา ชื่นชอบการทารุณกรรม สัตว์นรกจะถูกกระหน่ำตีด้วยค้อนเหล็กและบดทับด้วยลูกไฟกับภูเขาเหล็ก 4. โรรุวะนรก หรือนรกแห่งเสียงคร่ำครวญ เป็นนรกสำหรับคนโลภ ฉ้อโกง ร่างของสัตว์นรกจะถูกตรึงให้นอนคว่ำหน้า หัว มือ และเท้า จมอยู่ในดอกบัวเหล็กที่เปลวเพลิงลุกท่วม ร้องครวญครางด้วยความทุกข์แสนสาหัส แต่ไม่ตาย 5. มหาโรรุวะนรก หรือนรกแห่งเสียงคร่ำครวญอย่างยิ่งยวด เป็นนรกสำหรับคนจิตใจโหดเหี้ยม ทำความชั่วทั้งปวงด้วยจิตอาฆาตพยาบาท ดอกบัวเหล็กของนรกขุมนี้จะเพิ่มคมตามกลีบดอก และสัตว์นรกต้องจมอยู่ในดอกบัวเหล็กทั้งตัว 6. ตาปะนรก หรือนรกแห่งความร้อนรุ่ม เป็นนรกสำหรับคนบาปที่พร้อมด้วยโลภะโทสะโมหะ และเห็นแก่ได้ สัตว์นรกจะถูกหลาวเหล็กแท่งใหญ่ราวต้นตาลเสียบ พร้อมเปลวไฟพวยพุ่งก่อนถูกสุนัขนรกฉุดกระชากลงมากิน 7. มหาตาปะนรก หรือนรกแห่งความร้อนรุ่มอย่างยิ่งยวด เป็นนรกสำหรับผู้ที่เคยฆ่าคนและฆ่าสัตว์เป็นหมู่มากๆ ไม่คำนึงถึงชีวิตผู้อื่น ต้องอยู่ในกำแพงและภูเขาเหล็กที่เต็มไปด้วยหนามแหลม พร้อมลมกรดพัดพาร่างไปโดนหนามเสียบ 8. อเวจีนรก หรือนรกอันแสนสาหัสไร้ปราณี เป็นนรกที่ทั้งลึกและกว้างใหญ่ที่สุด เป็นนรกสำหรับผู้ทำกรรมหนักอันได้แก่ฆ่าบุพการี พ่อแม่ ฆ่าพระอรหันต์ ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต และยุยงให้คณะสงฆ์แตกแยก ขุมนรกล้อมด้วยกำแพงเหล็กที่เปลวไฟลุกท่วม สัตว์นรกจะถูกเพลิงเผาผลาญด้วยอิริยาบถต่างๆ ทั้งนั่งยืนหรือนอนตามกรรมของตน อยู่ห้องสี่เหลี่ยมและหลาวเหล็กเสียบทะลุร่าง ตรึงให้แน่นิ่งไม่สามารถขยับร่างกายได้ โดยบุคคลสำคัญที่เคยใช้กรรมอยู่ในอเวจีนรก คือพระเทวทัต ผู้ทำอนันตริยกรรม หรือการพยายามปลงพระชนพระพุทธเจ้า หลังสิ้นชีพพระเทวทัตก็ลงมาเกิดในมหาขุมนรกนี้ทันที